ก็แรงว่ะ <laughs> ครับเปลี่ยนเกียร์ดึงก็ไปแล้วครับ มาเจอพี่เบียร์ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
โอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็จะขึ้นดอยสุเทพนะครับคือเว็บแดงไม่เคยมาดอยสุเทพเลยแล้วก็ มากับพวกพี่ๆนะฮะอ้าวหายไปไหนกันหมด หา <laughs> ยไปทีละคัน หายไปทีละคัน
ตามขึ้นมาไม่ทันเหรอ
โอ้ เรามาละติดรถยนต์ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขี่เล่นกันนะครับบนดอยนะครับ เดี๋ยวนี้จะไป ทำบุญนะครับ โอเคครับตอนนี้เราจะถึงดอยสุเทพ อีกประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับอันนี้เป็นกิโลที่หนึ่งนะฮะ พอดีผมมาอีกทางหนึ่งนะครับเป็นทางข้างในนะครับอันนี้คือ แถวตีนดอยสุเทพนะครับ ก็เดี๋ยวเว็บแดงขึ้นกันเลยนะครับ ก็คนแน่น่าจะเยอะน่าดูฮะ จริงถ้ามาตอนเย็นก็อากาศมันจะเย็นๆนะตอนนี้มากินข้าวเที่ยงที่ ข้างบนนะครับ โอ้ยเป็นโรคกระเพาะอ่ะ หายละ ทางโค้งจะเยอะนะครับ ก็เป็นทางที่ขี่สนุกนะครับ ตอนเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันปั่นจักรยานวิ่งอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่เลยครับ ก็ใครที่สายแบบสองล้อนะครับก็ ก็สายไหนก็ได้ครับมาเที่ยวกันได้นะครับสนุกครับแถวนี้ โอ้ยางไม่ได้เช็คลมยางเลย เนี่ยทางโค้งมันมันแบบเนี้ยผมก็ไม่เคยเอารถพวกนี้ขึ้นนะครับแล้วใส่รองเท้าแตะมาด้วยนะ <laughs> ลืม <laughs> พวกพวกหายไปไปหมดเลย มันมันนะ เดี๋ยวต้องรอพี่เบียร์ข้างหน้า ยางไม่เกาะครับ <laughs> ยางเหมือนไม่เกาะ โหยืดลื่นเลยยางโคตรลื่น ยางอย่างลื่นเลย เดี๋ยวผมรอพี่ๆก่อน รอพี่ๆก่อนนะครับ <laughs> มาเองเลยก็คือแบบขี่ปกตินะครับ <laughs> ไปก่อนนู่นละ ไม่ได้เข้าโค้งนานครับโอ้ไม่เซียนเลย ไปแล้วครับ เวอร์ซิสเดี๋ยวตามเวอร์ซิสไป ตามเวอร์ซิสตามเวอร์ซิส เออแรงป่ะ <laughs> พอเปลี่ยนเกียร์ดึงก็ไปแล้วครับ <laughs> โอ้โห ได้เซนเกียร์ครับ แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเอ่อสภาพเว็บแดงตอนนี้ตอนเข้าโค้ง <laughs> ก็พยายามประคองไปนะครับไม่ได้แบบอะไรมากนะครับเพราะไม่ได้เซตมาทางโค้งครับโชคไม่ยุบเลยครับโชคหน้าก็ไม่ยุบโชคหลังก็เป๋ๆหน่อย โอ้โหตามไม่ได้เลยดู รถใหญ่รถเล็กครับต่างกัน
ดูหน้าหน่อย
ฮะอ๋อ โอ้ย เป็นโรคกระเพาะ โอ้ย
เพราะว่าสองตัวนั้นหายไปไหนผมแว่นรอมัน แต่พันขาด
เอ้า อะไรอ่ะ นี่ครับ มาหลายคันครับ มาเจอพี่เบียร์ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ไปไหนครับพี่
ดอยปุย
ดอยปุย เนี่ย หายไปในอีกสามครับ
อย่าสายพัดขาด
<laughs> สายขาดอยู่ข้างล่างครับเอาไปป่ามานะครับอันนี้ขึ้นมาสี่คัน
สายพัดขาด
สองคันใช่ไหมพี่ข้างล่าง
สอง
สองคัน
เวฟร้อยยี่ห้ากับเวฟป้า
อืม พี่เบียร์เอาเวอร์ซีดมาแม่นเวอร์ซีดเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแม่นละ <laughs> แล้วเวฟไปไหน
ฮะ
น้องเอารถเท่ามา
ไหน
ก็สีดำอ่ะ
การล็อก
การล็อก
สมควรแล้วแก่การใช้อ่ะ
เดี๋ยวรออะไรพี่
ฮะ
รออะไรถ่ายรูปอ่ะ
รอถ่ายรูป
แล้วข้างล่างตามมาไหม
มามามา
อืม
อันนี้พี่เขามาจากโคราช
อ๋อแล้วน้องอีกคนนะครับ
มาเที่ยวอันนี้อยู่หนองบัวลำพู
โอ้โห
อันนี้ เอฟ ซี ดันโลล้านนาเนี่ย
อ๋อเนี่ยทำไงมาพี่ขี่รถนี่มาเลยอ่ะ
เนี่ยมาจากหนองบัวลำพูถ่ายป้ายด้วยดูดิโอ้ยเฮ้ย
แถบป้ายดีว่ะ
ดีไม่เป็นไรหรอก <laughs> มึงหลอนเหรอ
<laughs> หลอนอยู่หลอนอยู่เมื่อกี้โดน <laughs> นี่โอ้หนองบัวลำพูนนะครับคนนี้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโค้ดครับ
โค้ดนะครับ
ครับ
มากี่วันครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
โอ้ มาเที่ยวเหรอครับ
มาอยู่ร้านเล่นของพี่เบียร์ครับ
อ๋อ อ๋ออยู่ร้านพี่เบียร์
ปัง
โอ้สุดยอด โอ้
อยุธยายุทธ
แล้วอีกคันนะพี่
ฮะ
อีกคันมาจากไหนพี่
นครราชสีมาโคราชบ้านเราอ่ะ
นครราช โคราชบ้านเราเดี๋ยวดูป้ายแป๊บนึง นี่นะครับนครราชสีมา แต่เป็นฟอร์ซ่าสามร้อย อ๋อนี่พี่เบียร์ออกใหม่ ออกมาได้เนี่ย
ฮะ
ซุ่มขนาด
ไหน
ออกมาได้เนี่ย
รถเช่ารถเช่าไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
โอ้รถเช่าอีกแบบไปเลยติดสติกเกอร์พร้อมอ่ะ
เช่า เขาขอแปะ
เอออ๋อ แล้วผมเอาเว็บแดงมาครับ เมื่อกี้โดนไปรอบนึงละ
เขาเป็นใคร
ไม่รู้
ยกล้อไปเรื่อยนะ
รู้ว่าไปเลยมียกล้อ <laughs> ขี่ดีๆนะกะ
บอก มันลอยมันลอย
มันลอยเองอ่ะ โอเคครับ
ขี่อย่างนี้แล้วดูปลอดภัยเลยเนาะ
อืมปลอดภัย แต่ก็เหมือนแบบรถสีรถหนักแต่มันก็วิ่งอยู่นะ
ก็ได้อยู่
ก็วิ่งของมันอยู่ โอเคประมาณนี้
เอาเอ็มร้อยกันครับ
เอาเลยครับพี่
แก้เขินแก้เขินตำรวจมา
<laughs>
โอเค
สัมภาษณ์ดิ
ฮะ
แล้ว
ตื่นเต้นเมื่อกี้ โดนล่อครับเมื่อกี้
กินเลยมันจะไม่
โคราชโคราชอ่ะ
นี่นะ
อืม
ครับวางไว้ก่อน
ยิงแดง
อ๋ออันนี้อันนี้ของขลังเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยนะ
ทำไมโอ้เฮียกูแดกนี้ดีกว่า
ของขลังเนี่ย ของขลังเนี่ยโอ้โหไปไหนก็มาโดนจับเนี่ย
โอ้ มึงหาเรื่องให้โดนจับอีกไอ้ เมื่อกี้ยังไม่แล้ว
เดี๋ยวมาดูพี่ๆครับสวัสดีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
โคราชครับ
โคราชโอ้
ครับ
ไกลกี่กิโลพี่โคราชมาจากนี้
เจ็ดร้อยได้ครับ
เจ็ดร้อยแล้วก็มามาจุดมุ่งหมายปลายทางอยู่ที่ไหนครับ
ไม่มีเลยครับมาถึงมาหาทั้งเบียร์เขาเลย
อ๋อแล้ว
ตื่นเช้ามานึกได้ก็มาเลยครับ
อยู่ แล้วอยู่กี่วันพี่
มาตั้งแต่วันศุกร์ครับ
มาวันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์
สามวันแล้วครับ
สามวันแล้วไปไหนต่อพี่
ยังนึกไม่ออกเลยครับ
<laughs> จะขึ้นเหนือต่อว่าจะลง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 เลย
น่าน่าจะลงไปแล้วครับเพราะว่าอังคารทำงานแล้วครับ
อ๋อ อ๋อมันเป็นวันหยุดยาว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่มันไหมพี่ feel มันการขี่มอเตอร์ไซค์กับขี่รถพี่มันแตกต่างยังไงรถยนต์
ผมเป็นคนละ feel เลยครับ
อืม
ได้ทุกได้ทุกรูปแบบอะ มอไซค์อะ
ครับ
แต่รถยนต์มันมันสบายแต่รถมอไซค์มันทีเจอ
สบาย
แดดเจอฝนเจอหนาวหลายอย่าง
อืม ยอดไกลผมยังไม่เคยไปไกลๆเลยพี่
ก็ชวนมึงไปตั้งหลายรอบมึงไม่ไปอ่ะโอ้
เออ
อ่อนแอ
ติดงานพี่ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเจ็บหลังเริ่มดีขึ้นหน่อยนะ
ตั้งแต่ไปเชียงใหม่ไปหมอนวดแล้วหายปวดหลังเลย
เออมาหาย
ฮะ
อัน ต้องซ้อแตงเนี่ยแกนอิด
เออไอ้
ปวดหลังแล้วเก่า โอเคครับเดี๋ยวรอรอพี่ว่าขึ้นมาเลย เดี๋ยวขึ้นมาเลยขึ้นไปรอก่อนเลยไหมอ่ะ
เดี๋ยวโทรหาแป๊บ โทรหาแป๊บ
โอเค
พักมั่งอะนะพักมั่งเนี่ย
อืมพักมั่งนะ
หมาป่า ตัวนั้นมา
อ๋อ
เอาเอาตัวนี้มา
แย่ มาไปเลย
เร็วรถมาเนาะ
เดี๋ยวผมรอไปตีพี่ผมบอกข้างคนตีนะ
โอ้นำไปเลยก็ขี่นำไปเลย
นะไปหันวิวว่ะเดี๋ยวก่อน ขี่ตัว เล่งตัวผ่อนตัวอะไร โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางฮะ ตรงจุดชมวิวแรกครับเออก็ไม่ถึงตรงกลางแหละประมาณอีกประมาณแปดกิโลน่าจะถึงนะครับแต่จะขึ้นไปที่ขุนช้างเคี่ยนนะครับ ไปกิน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพวกพี่ก็จะออกกันละนะครับก็น่าจะชิวๆนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับ โอ้โหทางโค้งเยอะเนี่ยโอ้เกียร์หนึ่งครับ <laughs> โอ้โหดูดูดูพื้นพักเท้าจะถึงพื้นแล้วครับเวลาโค้งครับ แต่ผมมันใส่รองเท้ามันเสียวๆ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เตรียมมา จะเล่นเยอะไม่ได้ครับเปลืองคลัตช์ครับต้องขี่แบบเนิบๆครับ ถ้าเล่นเยอะเหมือนพวกรถแข่งมันมันเปลืองคลัตช์ครับ มันต้องให้เซนเกียร์ตลอด โหดูทางโค้งโอ้โหแม่เจ้า จะหลุด <laughs> จริงๆเป็นรถเดิมที่ผมโคตรเซียนแล้วนะ <laughs> รถแต่งนี่มันแบบ มันอีกสไตล์หนึ่งครับ ขี่เกียร์ต่ำๆมันก็จะดับครับสะดุด ถอนเยอะคลัตช์ก็จะหมด อันนี้ผมขี่กลางๆนะครับไม่ได้ขี่โหดอ่ะ โอ้โหก้นเป๋เลย ดูดูข้างหลัง ในกล้องอาจจะไม่ชันนะครับจริงๆมันก็ชันอยู่นะครับพอสมควร โอ้ยเบรกเบรกโดน <laughs> เบรกเป็นร้อยละ โอ้โหสะดุดแล้วไฟได้ออกอะ เบรกโดนพื้นครับ โอ้โห ต้องใส่เกียร์ยง โอ้ยได้เว้ยเบรกโดนพื้นเลย ดูครับดูทาง เว็บแดงขึ้นดอยครั้งแรกนะครับดอยสุเทพ ดูครับโอ้โหแม่เจ้าดู โอ้โห โอ้โห ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาซื้อยาก่อนคือเป็นโรคกระเพาะไม่ไหวเลย เดี๋ยวถึงแล้วครับนี่ดูบรรยากาศ โอ้โหเดี๋ยวต้องมีเดินขึ้นข้างบนครับเดี๋ยวพี่เบียร์น่าจะไปเดิน เดี๋ยวผมต้องหามีร้านยาไหมแถวนี้ จอดก่อนแบบอยากกินยาโรคกระเพาะมาก หาเขาก่อน จอดแป๊บหนึ่ง ครับขอถามหน่อยครับอันมีร้านขายยาครับแบบนี้ครับ
ร้านขายยาเนาะไปซื้ออย่างยาอย่าง
โรคกระเพาะ
นี่น้องเห็นกายร้านมาเนี่ยร้านซ้ายขวามือเนี่ยไหลไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เดี๋ยว มันปิดโค้ดกะ
ครับมันมันได้เกี่ยวเข้าตรงเวลา
โอ้เอารถกดก่อนเนาะ
ครับ
แม็กเจ็ดไอ้ยังอ่ะ
ก็แบบ
นั่นไอ้ยังนะนี่ก็ แล้วนี่มันเหมือน
กินแม่แล้วครับแต่มันมันจุกอะ
ลูกอันนี้อันนี้ดีกว่านะมันต้องกับพ่อ มันอืดอืดว่ะ
ครับ
เอากินด้วยกันต้นต้น
เดี๋ยว
กินนี่ก่อนต้นต้นผมเคี้ยวแล้วกินเลย
อ๋อครับเดี๋ยวถอดหมวกครับ
และ นี่
เฮ้ยกินด้วยกันนะครับครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อแนมนะครับ เนี่ยครับโอ้ป้าเขาใจดีมากครับเดี๋ยว ผม ผมขอกินยาก่อนครับไม่ไหวแล้ว โอเคครับเมื่อกี้ผมถอดหมวกกินยานะครับอาจจะไม่ไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวพี่เบียร์เขาขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวก็ขอบคุณเออทางร้านแมลงทอดมากนะครับใครที่อุดหนุนนะครับแมลงทอดทองนะครับตรงเนี้ยครับตรงตรงช้างนี่เลยนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับเขาให้ยาผมกินเดี๋ยว ถ้าผมมาอีกรอบผมจะไม่ลืมเออพระคุณนะครับผมจะเอาของฝากมาให้เขานะครับ นะครับ ก็ขอบคุณทางร้านมากนะครับผมก็ขอจ่ายเงินเขาก็ไม่เอานะครับผมก็เลยซื้อเครื่องดื่มมาแทน นะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวขึ้นไปต่อนะครับก็เจอคนดีๆครับนะครับร้านแมลงทอด นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปที่ขุนช้างเคี่ยนกันต่อครับ เอาขึ้นก่อน โอ้ชันนะเนี่ย โอ้โหโคตรชันเลย ไปต่อครับนี่ครับคือบรรยากาศของเอ่อดอยสุเทพนะครับข้างบนนะฮะ คนเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วครับน่าจะประมาณ ยี่สิบหกองศานะครับให้ผมสัมผัสนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปต่อครับมันจะมีเออแหล่งท่องเที่ยวแบบชุมชนข้างบนนะครับตรงนี้จะเป็นพระธาตุวัดเออวัดดอยสุเทพนะครับหลายคนจะมากราบไหว้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวค่อยลงมากราบไหว้นะครับ ไว้แล้วครับท่ออาจจะดังนิดนึงนะครับ